เคล็ดลับดีๆที่ควรเรียนรู้เผื่อสักวันคุณอาจต้องใช้มันในยามจำเป็น หนึ่ง เด็กเล่นซนแล้วถูกสายรัดพลาสติกมัดข้อมือใช้กรรไกรตัดยากใช้คีมหนีบตรงล็อกแล้วดึงเบาๆก็หลุดง่ายไม่เจ็บมือ สอง ใช้ถุงพลาสติกสอดผ่านช่องแอร์ในรถวางเคสมือถือบนถุงแล้วหนีบไว้กลายเป็นที่วางมือถือในรถแบบง่ายๆ สาม คนโบราณขนถังน้ำมันโดยไม่ให้หกด้วยการวางใบไม้เล็กๆบนผิวน้ำมันต่อให้ถนนขรุขระน้ำมันก็ไม่หก สี่ กินโยเกิร์ตไม่ต้องเลียฝาแค่ใช้หลอดแทงแล้วหมุนวน สองสาม รอบคราบบนฝาจะหายไปหมด ห้า ถุงพลาสติกผูกปมแน่นแกะยากให้จับหูทั้งสองด้านแล้วบิดให้ตึงแล้วดันตรงปมเบาๆปมจะคลายออกได้เอง หก หูหิ้วถังน้ำมีฟันล็อกถอดยากใช้ไฟแช็กลนตรงข้างหูหิ้วแล้วงอให้ตั้งขึ้นกดฟันล็อกลงก็กลายเป็นที่วางมือถือได้เลย เจ็ด ผูกลูกโป่งให้ไม่เจ็บมือใช้ไม้แขวนเสื้อหนีบกับขาเอาลูกโป่งพันผ่านตรงกลางแล้วปล่อยมือก็ผูกปมได้ง่ายมาก แปด ที่ตัดเล็บมีฟังก์ชันล็อกใบมีดเพื่อความปลอดภัยแค่กดตรงหัวแล้วดันไปข้างหน้าใบมีดจะล็อกไม่ให้เปิดเอง เก้า ฟิล์มห่ออาหารใช้ได้สารพัดใส่เป็นที่คลุมรองเท้าเมื่อมีแขกมาใช้แทนหมวกอาบน้ำใช้แทนถุงมือกินขนมใช้เก็บขยะ ใช้คลุมเบาะจักรยานเวลาเปียกฝน สิบ ไฟดับไม่มีเทียนทำตะเกียงง่ายๆใส่ข้าวสารน้ำและน้ำมันพืชลงในแก้วเสียบสำลีก้านทำเป็นไส้ตะเกียงแล้วจุดไฟใช้งานได้นานถึงสามวัน